นะครับโอ้โหจัดว่าสังหารเยอะมากเลยนะครับครึ่งแสนเลยทีเดียวโอ้โหอย่างเยอะสำหรับคลิปที่แล้วนะครับก็ทำให้น้องๆหลายคนนะครับผิดหวังมากเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับพี่ก็จะมีอีกสองรหัสของ RUOK มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับรหัสแรกก็ไม่ตึงสักเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับโปรเพลเยอร์ทั่วไทยนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ RUOK ก็ทำการซื้อรหัสมาด้วยนะครับมันก็เลยไม่เวอร์แล้วกันนะครับโอเคผมมีอีกสองรหัสที่จะรีวิวให้ดูนะครับวันนี้ไปดูรหัสของ RUOK ปาโต้กันเลยครับว่าประวัติการเล่นของ RUOK ปาโต้นั้นจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับไปรับชมคลิปกันเลยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับโอเคนะครับพี่ RUOK นะครับก็ออนไลน์เมื่อสิบเจ็ดนาทีที่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพยายามพูดให้ถูกนะครับพี่จะพยายามไม่พูดผิดเลยสักคำนะครับโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเลื่อนขั้นของ RUOK นะครับก็เลื่อนขั้นทุกซีซั่นเลยเนาะส่วน clan นะครับก็เป็น Save RUOK นะครับก็คือหัว clan ก็คือคนที่เรารีวิวคลิปก่อนนะโอเคนะครับมีคนไลค์ให้ RUOK ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม คนครับจัดว่าเยอะมากเลยนะครับเลเวลก็เลเวลเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ rank rank Plat ทั้งสองนะครับมาดูกันที่โปรไฟล์กันเลยครับรายละเอียดนะจำนวนที่เล่นนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ ตานะครับชนะ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกมนะครับที่ชนะไปโอ้โหจัดว่าเยอะมากนะครับ สี่พัน เกมเลยส่วนสังหารนะครับ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คนเลยนะครับโอ้โหจัดว่าสังหารเยอะมากเลยนะครับครึ่งแสนเลยทีเดียวโอ้โหอย่างเยอะมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับกดที่รายละเอียดนะครับยิงหัวไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสาม คนนะครับโอ้โหจัดว่ายิงหัวแบบโคตรโหดเลยนะครับยิงหัว หนึ่งหมื่น หัวนะครับแต่ก็ไม่เท่าพี่หอยสังเนาะเพราะว่ารหัสพี่หอยสังก็เล่นรหัสเดียวมานานนะครับก็ยิงหัวไป สองหมื่น ตัวนะครับรหัส RUOK ก็เหลืออีกรหัสหนึ่งนะครับนี่ก็คือรหัสกลางของพี่ RUOK นะครับยิงหัวไป หนึ่งหมื่น ตัวนะครับอัตราการยิงหัว สามสิบสองจุดยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหจัดว่าโหดมากนะครับเลยนะครับอัตรา kill death นะครับ สี่จุดสามสอง ครับจัดว่าโอ้โหโหดมากจริงๆอัตราติด top สามนะครับ สามสิบแปดจุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับติด top สาม หกพัน ตาเลยจัดว่าโหดเลยนะครับทุกคนโอเคไปดูดูโอกันเลยครับสำหรับคู่นะครับรายละเอียดนะครับจำนวนการเล่นนะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า นะครับอัตราการชนะนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับจัดว่าเยอะอยู่นะครับสังหารไป เจ็ดพันสี่ร้อย ตัวเยอะมากนะครับโอเคอัตรายิงหัว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับยิงหัว หนึ่งพันหกร้อย จัดว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับโปรเพลเยอร์ช่องอื่นๆนะครับโอเคครับก็ก็เยอะมากนะครับเพราะว่าพี่ RUOK ก็มีหลายรหัสเนาะโอเคอัตรา kill death นะครับ สี่จุดยี่สิบเจ็ด นะครับโอเคไปดูคู่เออพูดผิดโอ้โหพูดผิดแล้วคลิปนี้ว่าจะไม่พูดผิดแล้วโอเคโอเคไปดูโซโล่กันเลยครับเล่นทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ตานะครับชนะ สองร้อยหกสิบเจ็ด ตาสังหาร สี่พันหนึ่งร้อย นะครับอัตรายิงหัว ยี่สิ สิบห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ จัดว่าเยอะนะครับ ยิงหัว หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด โอ้โห เยอะมากนะครับ อัตรา kill death นะครับ สี่จุดยี่เก้า รหัสนี้นะครับ อัตรายิงเอออัตรา kill death นะครับ สี่ up ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนรหัสที่แล้วก็ สอง up ทั้งนั้นเลย โอเค อัตราติด top สิบนะครับ ห้าสิบสองจุดยี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ติด top สิบ หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จัดว่าโหดมากนะครับสำหรับพี่ RUOK รหัส RUOK ปาโต้นะครับ จัดว่ารหัสนี้โหดมากนะครับ โอเค เราก็ไปดูรหัสอื่นกันเลยครับ เหลืออีกหนึ่งรหัสนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับ จะลงคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมรับชมเพลง เอาใหม่เอาใหม่ พูดใหม่ ก็อย่าลืมรับชมเพลง พี เอส ด้วยนะครับ พี่จะส่งเข้าประกวดของช่องหนึ่งสี่หนึ่งสองครับ ก็รอรับชมกันด้วยนะครับผมครับ